นะจับดีๆนะ
โอ้ยไอ้บีไอ้บีสัตว์ไอ้บี
สวัสดีครับผมบี vilas one stop service พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาดูเจ้าช่วงล่าง D-MAX All New วันนี้ทำอะไรกันบ้างมาดูครับ คันนี้เนี่ยทำการเสริมสมรรถนะช่วงล่างโดยเปลี่ยนโช้คเป็นของ PROFENDER ซึ่ง sub tank หน้าและด้านหลัง Piggyback นะครับ sub tank หน้าปรับ 8 เนี่ยก็มาพร้อม sub tank และปรับความหนืดได้ 8 step นะฮะปรับความหนืดได้ 8 step ส่วนด้านหลังเป็น Piggyback ก็เป็น sub tank ปรับ 8 เช่นกันแต่ปรับได้ 8 step เช่นกันนะฮะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะถูก revalve ก่อนใส่ทุกๆคันงานที่ออกจากร้านเราเนี่ยเราจะ revalve เซ็ตเฉพาะคันมีการันตี feeling หลังจากการติดตั้ง 1 เดือนสินค้ารับประกัน 1 ปีนะฮะอันนี้คือตาม step เราเลยระยะรับประกันต่างๆเกิดเสียรั่วซึมต่างๆจะซ่อมต้องการปรับน้ำหนักต่างๆมาหาเราได้เลยวันเดียวกลับบ้านได้เลยครับและที่ขาดไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้สินค้าที่มาแรงแก้อาการโคลงโยนย้วยก็คือกันโคลง AC Power นะครับด้านหลังเรียกว่า twin arm ด้านหน้าเรียก control arm แล้วเจ้า D-MAX 2020 เนี่ยลูกค้าเพื่อนๆ หลายๆ คนที่ใช้กันอยู่นะครับรู้ดีอยู่แล้วว่ารถเกิดอาการค่อนข้างดีดซึ่งอาการดีดนั้นเนี่ยสาเหตุหลักมาจากแหนบนะครับถ้าเราทำแหนบให้ตัวค่า K ได้เหมาะสมนุ่มนวลนะฮะแล้วเราโช้คเข้าไปคุมเอากันโคลงเข้าไปคุมนะฮะจะบอกว่า feeling ขับดีมากอันนี้ก็เป็นชุด kit แหนบนุ่มจากทางร้านเรานะครับเราจะทำการโดยการเอาแหนบแผ่น 2 ที่หนาๆนะฮะ9มิลเนี่ยออกไปนะฮะแล้วเราทำการใส่ 7 มิลกับ 6 มิลเสริมเข้าไปอีก 2 แผ่นนะครับทำให้แหนบเกิดการให้ตัวได้ดีค่า K rate ลดน้อยลงในกรณีที่รถไม่บรรทุกนะฮะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูทรวดทรงกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะฮะ ก็คันนี้นะจากที่เมื่อกี้บอกไปก็เป็นโช้คหน้าปรับ 8 หลัง piggyback ปรับเซตจากร้านเรานะสปริงหน้าเป็น progressive ของ PROFENDER แล้วก็เป็นกันโคลงหน้าหลัง AC Power นะครับเป็นกันหลอกกันโคลงหน้าหลัง เดี๋ยวพาไปซิ่งดีกว่าได้จับดีๆนะเดี๋ยว test โค้งให้ดู
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้โห
นี่
โอ้ยไอ้บีไอ้บีสัตว์ไอ้บีไอ้เหี้ยไอ้บี เหี้ย
เป็นไงเป็นไง
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
นิ่งไหมนิ่งไหม
นี่เหี้ยอะไรกูไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน กูไม่น่ามากับมึงเลยชิบหาย
เนี่ยดู
ไอ้บีไอ้สัตว์ไอ้บีไอ้โง่ไอ้เหี้ย
เนี่ยขับ100 กว่าเนี่ย นิ่งไหมล่ะ
เดี๋ยวมันปิ้นสัตว์เอ้ย
จบไหม
จบครับจบ
vilas one stop service นะเบอร์ผมสายตรง 0883355883 ดีครับเน้นจบไม่เน้นเจ็บครับผมอยากได้ feeling ช่วงล่างดีๆกระชับกระชับนุ่มนวลโทรมาหาเราครับ
สำหรับ EP นี้
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับปล่อยมือได้ไหม
ปล่อยแล้วแต่มึงไงสัตว์ไอ้บี้อ๋อยัง
<laughs>